จริงเรามีเสียงพันตำรวจโททักษิณนะฮะเรื่องประชาธิปไตย
ครับ
หลายๆเรื่องลองฟังดูไหมฮะถ้าพร้อมนะฮะลองฟังเสียงคุณทักษิณฮะ
ฝันไม่ถนัดฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าความไม่เป็นประชาธิปไตยในบ้านเรา ความที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยออกแบบ เหมือนกับออกแบบบ้านที่วางระเบิดเวลาไว้เต็มไปหมด คนอยู่ในบ้านจะออกไปทำมาหากินเพื่อ หาเงินมาเลี้ยงลูกบ้านเนี่ย ก็ค่อนข้างจะลำบากเดินไม่ดีก็โดนกับระเบิด ก็มันคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ากับระเบิดอยู่เต็มบ้าน นั่นก็คือว่า มันมีกระบวนการซึ่ง สามารถที่จะ ทำให้รัฐบาลเนี่ย หมดอายุขัยลงได้ทุกเวลา ก็เลยทำให้รัฐบาลเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่โอกาสที่เราจะฝันและจะไปให้ไกลเนี่ยมันไปได้ข้อจำกัด นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ไปได้มากกว่านี้อันที่หนึ่งที่สองความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยังเป็นความขัดแย้งนอกกติกา ถ้ามันเป็นความขัดแย้งในกติกาเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ฝ่ายค้านมีหน้าที่ค้านฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่ทำงานฝ่ายค้านตรวจสอบเป็นเรื่องธรรมดา แต่วันนี้มันมีฝ่ายค้านก็ทำอะไรที่เกินกว่าความเป็นฝ่ายค้านอยู่เยอะ แล้วก็กติกามันเริ่มไม่เป็นกติกามากขึ้น ตรงนี้แหละครับคือข้อจำกัดในการที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญได้อีกไม่นานความจริงก็ปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ทุกอย่าง กลับคืนสู่สภาพเดิมผมก็คงได้มีโอกาสไป อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จริงๆแล้วไม่ต้องการอะไรนะครับ ทำเป็นห่วงใยก็อยากให้บ้านเมืองดีให้ประชาชนมีความสุขเท่านั้นนะครับอย่างอื่น ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ฟังจากเสียงคุณทักษิณไม่ได้ดูเหมือนว่ามีแผนการที่จะกลับมาในเมืองไทยในเร็วๆนี้ฟังดูเหมือน
ครับ
ครับ
แค่พูดว่า
ครับ
อยากจะกลับ
อืม
ในภาพรวมระยะยาว
ครับแล้วก็พูดถึง ความฝันแล้วก็พูดถึงความคิด
ครับ
ว่าที่ผ่านมาก็ช่วยกันคิดนี่แหละนะฮะแล้วก็แต่ความคิดมันง่ายคนทำมันยาก
อืม อืม
คือพูดง่ายๆก็คือให้เห็นใจรัฐบาล
เรื่องนโยบายของรัฐบาล
ครับ
ครับ
ซึ่งบางอย่างอาจจะดูล่าช้า
อืม